ผม ได้รับภาพ มีตำรวจ จากคลองหอยโข่ง นะครับพาลูก พาภรรยาเนี่ย ไปกินเมนูปลากระพงนะครับ99 บาทที่ครัว อาอูนะครับ ครัวอาอูเนี่ย ผมเลือกขึ้นมาเพื่อ ใช้ ในการที่จะช่วย ขายปลากระพงให้กับพี่น้องประชาชนที่เลี้ยงปลากระพงในทะเลสาบสงขลา เพราะ อาอูเนี่ยมีต้นทุนในการเป็นพ่อครัวระดับประเทศไทย เป็นพ่อครัวที่แม่ช้อยนางรำเป็นพ่อครัวที่สันติเสวตวิมล เป็นพ่อครัวที่ นักชิมทั้งประเทศเนี่ยรู้จัก นะครับว่า ทำอาหารอร่อยในนามของพ่อครัวที่ชื่ออาอูเนี่ย ผมก็เลยใช้ ร้านอาอูนี่แหละใช้อาอูนี่แหละนะครับเป็นเครื่องมือ ในการเข้าไปช่วยแก้ปัญหาปลากระพง ให้กับพี่น้องประชาชนในลุ่มทะเลสาบสงขลา แล้วผมก็เข้าไปกำกับ ให้ขายปลากระพง99 บาท เมนูผัดเผ็ดนะครับอาอูเป็นคนกรุงเทพเนี่ย ผมก็หาเครื่องแกง ใต้เครื่องแกงพัทลุง เครื่องแกงอร่อยอร่อยเนี่ย ไปให้ครัวอาอูอาอูก็ทำผัดเผ็ดออกมาวันนี้เนี่ยอร่อยมากๆผัดเผ็ดปลากระพงของอาอูเนี่ย ผมเนี่ยคอกินผัดเผ็ดนะครับผมชอบผัดเผ็ด วันนี้ครัวอาอูก็ทำผัดเผ็ดอร่อยมากๆนะครับแกงส้ม วันนี้อร่อยมากแล้วครัวอาอูรู้จักเอาหัวบอนบ้านเราเนี่ยนะครับเอาหัวเผือกเนี่ย มาใส่ในแกงส้ม กลายเป็นแกงส้มหัวเผือกปลากระพงอร่อยมากๆนะครับก็ถือว่าวันนี้ผ่านแล้วล่ะครัวอาอูผมเชิญชวนให้คนไปกินเนี่ยผมก็ไม่อายคนแล้วเพราะมันอร่อยจริงๆเมื่อวานตำรวจคลองหอยโข่งไปกินพร้อมกับภรรยาแล้วก็ส่งภาพมาให้ผมชื่นชมใหญ่นะครับบอกว่าให้10 คะแนนเต็มเลยนะครับเมื่อวานอาอูอยู่ร้านด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปคุยกับอาอูนะครับให้อาอูสรุปเล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่ร่วมทำงานกันมาขายเมนูปลากระพง99 บาทเนี่ยนะครับอาอูคิดอย่างไรบ้างนะครับไปคุยกับอาอูนะครับอาอูครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่วิชาญครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับเมนูปลากระพง99 บาทตั้งแต่ ผมไปแนะนำไม่ขายไปแนะนำไม่ทำแล้วก็เริ่มลงมือทำกันมาตั้งแต่วันแรกที่คุยกันเลยไปหาซื้อปลากระพงจากปากรอแล้วก็มาทำมาขายพูดเสร็จก็ทำกันเลยขายมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ น่าจะ2 เดือน3 เดือนแล้วมั้ง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างอาอูเล่าให้ฟังประเมินผลให้ฟังสรุปให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
โอ้ ก็ ดีดีมากเลยครับ เพราะว่า ปลากระพงที่คุณวิชาญสนับสนุนแล้วก็ โฆษณาให้ทุกวันเนี่ยมันก็ลูกค้าก็หลั่งไหลมาก็ทานแต่ปลากระพง ส่วนใหญ่ก็จะกินปลากระพงนึ่งปลากระพง แกงส้มอะไรเงี้ยครับแต่ แล้วก็เมนูเด็ดของเราก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ครับ อ๋อครับ อาอูในฐานะที่เป็นพ่อครัว
ครับ
โบราณพ่อครัวเก่าแก่อาอูก็อายุ70กว่าปีแล้วนะครับถือว่าเป็นพ่อครัวเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ แม่ช้อยนางรำสันติวิมล เปิบพิสดาร ทุกอย่างเนี่ยนะครับสื่อทุกสื่อในประเทศไทยเนี่ยสัมภาษณ์อาอูมา ชิมมาชมร้านอาอูหมดแล้วเนี่ย มาเจอปลากระพงสามน้ำในทะเลสาบสงขลาวัตถุดิบ
ครับ
ปลากระพงสามน้ำในฐานะที่เป็นพ่อครัวระดับประเทศปลากระพงสามน้ำในสายตาของอาอูมองปลากระพงสามน้ำอย่างไรบ้างครับเมื่อได้สัมผัสเมื่อได้รู้จักเมื่อได้ทำเป็นเมนูต่างๆเนี่ย
โอ้พี่ปลากระพงก็คือปลากระพงเนาะแต่ผมไม่เคยทราบมาก่อนว่าปลากระพงปากรอเนี่ย
ปากรอ
จะวิเศษและสุดยอดจริงๆเลยครับ เพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยเห็นว่าผมไปเอาที่กระชังเนี่ยคนเลี้ยงเขาบอกว่าเขาเลี้ยงประมาณ2
อืม
ปีกว่า น้ำหนักตัวที่ใหญ่ที่สุดก็7-8
ครับ
โลเนื้อมันจะนุ่ม หอมอร่อยมากมัน ครบเครื่องอธิบายไม่ถูกอะพี่ จริงๆผมไม่ได้กินแล้วผมยังติดใจทุกวันนี้ผมกินปลาลวกอย่างเดียว
ครับ อืม
สุดยอดจริงๆเป็นปลาที่หาไม่ได้อีกแล้ว
นะครับ ครับ
ครับ
ในห่วงยามเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้เนี่ยเขากระทบกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับแล้วผมก็เอาปลากระพงสามน้ำเนี่ย ตั้งใจด้วยว่าจะไปช่วยกู้ สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจให้กับร้านอาอูด้วยแล้วก็ได้ช่วย พี่น้องประชาชนที่เลี้ยงปลาด้วยแล้วก็คนหาดใหญ่เนี่ยก็จะได้มีปลากระพง ชั้นดีกินมีแหล่งที่ชัดเจนว่าอยากกินปลากระพงอย่างดีเนี่ยจะไปกินที่ไหนคนที่มาหาดใหญ่มาจากทั่วโลกทั่วประเทศถ้าอยากกินปลากระพงชั้นดีของหาดใหญ่เนี่ยไปกินที่ไหนแต่ก่อนเราไม่มีหมุดหมายเราไม่มีที่ตั้งเลยเราจะกินไก่เราก็รู้ว่าไปกินไก่ทอดเดชาเราจะกินอาหารทะเลเราก็รู้ว่าไปช่องเขาซีฟู้ดแต่ถ้าเราจะกินปลากระพงทะเลสาบเราไปกินที่ไหนเรานึกไม่ออกแต่วันนี้ผมพยายามที่จะให้ครัวอาอูเนี่ย เป็นสถานที่นั้นเป็นที่กินปลากระพงคนหาดใหญ่ได้กินปลากระพงให้เป็น signature ของเมืองหาดใหญ่ไปเลยเนี่ยอาอูพอได้ทำ มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ช่วยกู้สถานการณ์ตัวเองได้ไหมช่วยกู้สถานการณ์ร้านได้ไหมแล้วก็พี่น้องเนี่ยเริ่มเข้าใจเจตนารมณ์ของครัวอาอูหรือยังคนมามากขนาดไหนแต่ละวันครัวอาอูพอจะอยู่ได้หรือไม่ในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ อ๋อปัจจุบันนี้ก็ดีกว่าเดิมเยอะเพราะว่า ลูกค้าที่มาทานแล้วเขาไม่ผิดหวัง เขาจะพูดอยู่เสมอว่า เออขายอย่างนี้แล้วจะมีกำไรเหรอมันเยอะ ผมก็บอกว่ามีกำไร กำไรก็คือถ้าคุณมารอบสองเนี่ยผมได้กำไรแน่นอน
อ่า
ผมก็จะบอกอย่างนี้ฉะนั้น
ครับ
ลูกค้ามันพอใจตรงที่ว่า <coughs> คุณภาพเราเต็มจานที่ ปริมาณเราเต็มที่
ครับ
ราคาเราเป็นกันเอง ก็การันตีโดยอาอูนี่แหละผมรับประกันเรื่องคุณภาพ
ครับ ครับ
เรื่องความอร่อย
ครับ
ไม่แพ้ใคร
เออ ครับ
ครับ
ตอนนี้เมนูปลากระพงเนี่ย ผมคิดอย่างหนึ่งผมว่าหาดใหญ่เนี่ยข้าวต้มปลากระพงยังไม่มีเลยไม่มีร้านไหนตรงไหนที่จะเป็น หมุดหมายที่ชัดเจนว่า จะมีข้าวต้มปลากระพงขายตอนหัวค่ำอะไรประมาณนี้เราไปกินหมี่ไก่เราก็รู้ว่าหมี่ไก่กรหมี่ไก่มันอยู่ตรงนี้เราไปกินหมี่เป็ดเราก็รู้ว่าหมี่เป็ดสายสามเราไปกินราดหน้าก็รู้ว่าโกชอนแต่ถ้าไปกินข้าวต้มปลากระพงเราก็ยังนึกไม่ออกเมื่อก่อนหลังโรงแรมพิงค์เลดี้เนี่ยมีอยู่รายหนึ่งแต่ว่าคนทำเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วร้านนั้นอร่อยมากนะครับหลังพิงค์เลดี้เนี่ย
ครับ
เรา อะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าตำปลากระพงข้าวต้มปลากระพงเนี่ยอร่อยมากผมก็เลยอยากเห็นร้านข้าวต้มปลากระพงที่เป็น signature ของเมืองหาดใหญ่เนี่ยอาอูคิดว่าเป็นไปได้ไหมคิดว่าจะทำได้ไหมที่ครัวอาอูเนี่ย
ไอ้ถ้าพูดถึงวิธีทำเนี่ย เราน่าจะทำได้อยู่แล้วเพราะว่า หนึ่งเราได้คุณภาพของปลาที่มันสุดยอดแล้วอ่ะ สองมันก็อยู่ที่เราต้มน้ำซุป
ครับ
ทีนี้ปัญหาคือลูกค้าที่จะรู้ว่าเราขายข้าวต้มปลาอร่อยเนี่ยมันจะทำยังไงมันจะยากตรงนี้ไง
ครับผม
ทำอร่อยทำไม่ยากหรอกแต่หาลูกค้ามากินเลยยาก
ครับต้ม ทำข้าวต้มปลากินฟรีทุกวันนะโอ้
ครับ
ซื้อปลากระพงมาใช่ไหมเราต้ม
ได้นี่ ได้ ได้ได้
ปลากระพงกินฟรี
ยินดีเลยมาเลย
อ่าต้มปลากระพง
เอาเลย
เลี้ยงฟรีเลยวันนี้ทำหนึ่งกระทะโตโต หนึ่งหม้อโตโตแล้วก็ประกาศไปกินข้าวต้มไปชิมข้าวต้มปลากระพงฟรีอะไรประมาณนี้
ได้ได้ ได้ได้ได้ยินดีเลย
ทำมาเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ติดวันนี้ครัวอาอูมีเมนูอะไรเพิ่มเติมเวลาคนไปกินแล้วเนี่ยนอกจากกินปลากระพงเป็นหลักแล้ว99 บาทแล้วเนี่ยมีเมนูอะไรที่อยากจะชวนชิมบ้างครับบอกได้เลยโฆษณาได้เลยครับ
คือ เมนูที่เราขายอยู่ประจำประจำแล้วลูกค้าสั่งอยู่สม่ำเสมอก็คือข้าวผัดปูเพราะว่าเราใช้ปูก้อนปูม้า ตัวก็กล้ามใหญ่ๆเลยนะปูมันเป็นปูและกล้ามแล้วผัดเนี่ย
อืม
เม็ดข้าวมันจะเรียงติดเรียงเม็ดข้าวจะไม่มันครับ
ครับ
สองไอ้หมูค้องเนี่ยที่เหมือนหมูค้องก็คือหมูภูเก็ตอะไรเงี้ยสามชั้นเนี่ย
ครับ
อบ4-5 ชั่วโมงนุ่มละลายในปากเลย เมนูนี้ก็ขายดี และอีกเมนูหนึ่งอยากจะแนะนำคือ หอยจ้อ หอยจ้อปลาซึ่งว่า
ครับ
มันมีที่เดียวในหาดใหญ่ตอนนี้ ลูกค้าก็เรียกร้องละทำไม่ทันช่วงนี้
ครับ
จ้อปลานะครับ
อ่า
ส่วนข้าวหยกนี่ก็
ครับ
ขายได้ทั้งปีขายมาตั้งแต่เปิดร้านเนี่ย4 ปีมาแล้ว
อ่า ครับ
ก็เราใช้สามชั้น หมูสามชั้นอย่างดีมาทำ แล้วเมนูที่แบบคนดื่มเนี่ยนิยมก็คือ ไก่บ้านคั่วกลิ้ง ครับ
อ๋อไก่บ้านคั่วกลิ้ง
ผัดเป็นปลากระพงอะไรพวกนี้ก็เมนูปลาครับ
ครับแล้วก็ ครับแล้วก็ขนมหวานที่ขึ้นชื่อ โด่งดังเลื่องลือไปถึงไหนต่อไหนก็คือมะม่วงหลอดนะครับก๋วยเตี๋ยวมะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเอา
ครับ หลอด
มะม่วงอะไรนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดมะม่วง ก๋วยเตี๋ยวหลอดมะม่วงนะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดมะม่วงเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอะไรนะครับวันก่อนเนี่ย
อ่า เป็นชื่อแล้วเป็นโลมะม่วง มะม่วง
อ๋อโร
เย็น โลมะม่วงเย็น
โรมะม่วงเย็นโรมะม่วงเย็นขอบคุณมากอาอูขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมประกาศประชาสัมพันธ์ให้ครับ
ครับผมครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ